ทีนี้มาแล่ที่หาดใหญ่กันมั่งค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเห็นว่าประชาชนกระตือนตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหลังโอมิครอนระบาดหนักแล้วก็พบการติดเชื้อสายพันธุ์
ค่ะ
BA.22 ในไทยแล้วเสรายค่ะ หลังจากยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นในทุกพื้นที่เนื่องจากเป็นเชื้อที่ติดง่ายและก็แพร่กระจายได้เร็วทางตอนนี้เนี่ยพอผู้ติดเชื้อสายพันธุ์
2.2
BA.2.2 ในไทยเล็กเดียวแรงพิษนะ
ค่ะ
พบแล้วในไทยตอนนี้เนี่ยเซรายทำไฮเถชุดวัคซีนสนามกีฬาจีนารครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยประชาชนค่ะเข้า walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นทั้งเข็ม3แล้วก็เข็มเซทั้งประชาชนทั่วไปผู้สูงอายุแรงงานต่างด้าวแล้วก็น้องๆอายุ 5-11 ปีโดยจะสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการรับวัคซีนไฟเซอร์หรือว่าเอสตราเซเนกาก็จะเปิดให้บริการทุกวันอังคารวันพุธและก็วันศุกร์เวลา 8:30 น.จนถึง 15 น.ค่ะยกเว้นวันหยุดราชการแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะซึ่งบรรยากาศก็คึกคักค่ะหลายวันที่ผ่านมาเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดโอกาสติดเชื้อค่ะ
ด้านนางสาวกัสมาเซงนนท์นะคะซึ่งเดินทางมารับการฉีดวัคซีนเข็ม3เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็ได้บอกค่ะว่าตนเนี่ยรู้สึกกังวลกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดอยู่ในตอนนี้นะแต่ว่าก็ยังต้องใช้ชีวิตประจำวันต่อไปพร้อมกับป้องกันตนเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะมีสมาชิกในครอบครัวที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนก็ติดโควิด -19 มาแล้วนะคะแล้วก็แสดงอาการอย่างชัดเจนเลยก็เลยต้องคิดว่าวัคซีนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะลองฟังเสียงกันเลยค่ะ
ยังไงก็ยังต้องแบบพยายามใช้ชีวิตแบบให้เป็นปกติมากที่สุดแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเวลาออกไปไหนก็ยังต้องสวมแมสเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมืออยู่อะค่ะคุณพ่อกับคุณแม่ติดโควิดพร้อมกันคุณแม่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยสักเข็มส่วนคุณพ่อได้รับแล้ว1เข็มแล้วก็ติดโควิดในช่วงเวลาที่พร้อมกันนะคะก็คุณแม่นั้นคือยังไม่ได้รับวัคซีนเลยก็จะมีอาการที่มีไข้สูงแล้วก็มีอาการเยอะกว่าคุณพ่อค่ะโดยส่วนตัว สำคัญค่ะเพราะว่าวัคซีนถึงจะไม่ได้ป้องกันได้ 100% แต่ก็ มีแบบส่วนช่วยให้อาการของโรคเนี่ยไม่รุนแรงจนเกินไปถ้าเกิดว่าเราเป็นขึ้นมาเนี่ยก็แบบอาจจะช่วยให้อาการไม่มาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะไม่ว่าจะเข็ม1เข็ม2หรือว่าเข็ม3 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ออกมาฉีดวัคซีนกันดีกว่านะคะป้องกันไว้ดีกว่านะคะ อย่างน้อยก็ ถ้าเป็นก็จะช่วยให้อาการของโรคเนี่ยไม่มากนะคะ
ก็อย่างที่คุณกัสมาบอกนะคะว่าตนเนี่ยพอได้ฉีดวัคซีนเข็ม3เข็มกระตุ้นแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากเชิญชวนนะคนที่ว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาหรือว่าอำเภอหาดใหญ่นี่แหละนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือถ้าใครไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่1 เข็มที่2หรือว่าเข็มที่3นะคะก็สามารถไปรับวัคซีนได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไล่พื้นที่สามารถ
อืม อืม
walk in เดินเข้าแล้วก็ไปฉีดได้เลยนะคะ
ค่ะ